จะไผ่ดูบ่คืนตัวแก นอนรับคืนกูดูกูนั่งอยู่นอนรับกันนะ
ทางแม่นี่บ่
เบิ่งน้ำเรื่องหัวหัว ปิดแน่ปิดแน่บ่มันเปิดน้ำใจอยากเสียบที่ตู้คนน่ะ
อ๋อคือ คือน้องเพิ่นนี่ เปิดดังในแม่นอนบ่หลับ
นอนบ่รับแล้วยังลึกอยู่ว่า
เบิ่งลำเลือก
เปิดแล้วเปิดดังเนาะ
ก็สิบสองโมง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนบ่สมองสุบอนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายคือเก่าคือเดิม ตอนเช้ามานี่เนาะทางสาวบุญหลายก็ได้มาหาน้องมะนาว เพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะในช่วงเช้าก็ซื้อหมักถั่วมาให้เพิ่นตำเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่าทางน้องเพิ่นตื่นแล้วหรือบ่เนาะก็เห็นทางแม่เพิ่นซักเสื้อผ้าเนาะก็ถามทางแม่เพิ่นเพิ่นบอกว่าน้องมะนาวตื่นตั้งแต่เที่ยงคืนเนาะพี่น้อง ก็ทางแม่เพิ่นก็ให้น้องเพิ่นนอนอีกเนาะแต่ว่าน้องเพิ่นก็บ่ยอมรับยอมนอนเนาะพี่น้องอ่าเป็นจั่งใดเนาะก็สิขึ้นไปหาทางน้องเต้าหรือว่าน้องมะนาวเพิ่นเนาะ ก็ฮอดมาถึงเทิงเรือนเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องป๊าดเพิ่นก็ตื่นมาฟังเพลงฟังลำเนาะ ทางน้องชายก็กินผ้า อ้าตำสังเด้ปกๆอยู่หั่น
ตำพริกเด้
อืมเฮ็ดกินหยังอะน่ะ
ตำพริกก็นางเค็มแล้วไม่ได้กิน
เอาบ่ตัวตำนี่
เอา
อ่ะ ตำให้ตำเพื่อเอื้อยเลยเด้อเอื้อยเต้าเด้อแม่นเอื้อยเหรอ <laughs> มีบ่ส้มน่ะ โอ้โอเคโอเค
ไปโลกไอ้เนาะน้องตูมันก็หัดข้างใส่
สบายดีเนาะมะนาว เอามื้อนี้คือปิดปากมื้อนี้
ที่จะเปิด
เอออ่า
นะ
คือตื่นมานี่
ไปเป็นไปเป็นพยาบาลได้วันนี้น่ะ
เป็นพยาบาลนางร่มสันสิถามนี่ให้สิเอาไปเป็นนั่น
ตื่นมานี่ล้างหน้าแล้วบ่นี่
นะ
ล้างหน้าแล้ว
บอก
คือหน้า
เอาไหนเนี่ย
อ่าบ่
นำมาไหนก็เบนบีนะ
บ่บ่ฟาล่าง
บ่คือหน้าแดงไงซั่นดอก
เดี๋ยวนี้ทาสีน่ะ
ฟาสีหน้าก็สิล่างออก
อืม ตื่นจักโมงคืนนี่
นะ
ตื่นจักโมง
สองโมง
เขาจะตื่นมายังอะน่ะ
ตื่นไหมฟังเพลงเนี่ยมันเบื่อคืน
อืมเบิ่งลำเรื่อง
บ่ได้ให้นะบ่
นอนบ่ค่อยรับเลย
บ่ได้สุกเลยเสาบ่เบิ่งน้ำเรื่องนะ
เป็นหยังคือว่านอนบ่หลับ คือว่าหมอก็ฉีดยาให้สองเข็มยังว่านอนบ่หลับอยู่ และตั้ง อันคือน้องมะนาวนี่ ตื่นตั้งแต่เที่ยงคืน จนตอนนี้ ป๊าด
มันรับมันบ่นะ
เอาแบบนอนนอนบ่เจ็บบ่จมนะเนาะสาวา
แบบไปนอนพูดกับพี่มันบ่ดมมันเลย
อืม
นอนพี่มันแบบไม่น่ะเคกระเรอยู่
อืม อืมเอาเสื้อเลยค่ะ
ที่เอว เชื่ออ่อนอยู่เชื่อกัน
ฮะเจ้าคือบ่นอนเสื้อ
มันเชื่อก็ตกเชื่อ
เสียงดังแค่นางนี่
เบาเสียงนิดหน่อยหนึงข่อยถามบ่ได้ยินเจ้านี่
อืม
เออ
เออสิได้จังว่าเพ่หูเพ่หางจังหน่อยหูสิตึงค่ะ
แม่น เออ
ไอ้สิเปิดดัง
เสียงดังเกินหูตึงเด้ หากินตำบักทั่วน้ำน้องเตอเด้อ
เรียกเก็บเด้อ
มื้อนี้
นี่
จักโมงมันออก
เคยตอดหูอะไร
เอา <laughs>
เอาคืนนี้
อืมคือนี่ก็ตรงใหญ่นึง
อ่าเจ็บบ่ ใช้บ่ได้นะ
ขี้แคบจักสามารถตอดหูเจ้าจังเฮ็ดให้ตื่นตอนเที่ยงคืน
ไปทายามองบ่ อืมเจ้าตัวได้ทำขี้เข็บอันพวกนี้มันอยู่บ่ได้ดอกนั่งเตื้อมอยู่
อยู่ไม่ได้จะมาลุกมาแต่
บ่หันหน้ามาทางที่เบิ่งหาเข็บน่ะ
หันหันมาเบิ้ง
ไข่บ่หาเอาเอาเอาออกผมน่ะ
เบิ้งหันหูนะ
อืม
โอ้ในใช้
ผิดมากดิ
มันเป็นแนมันมึนบ่มึนบ่หรือว่าจั่งใด
อืม คือว่าได้เนาะ
เจ็บ มึน
ป๊าดไห้บ่แหละ
ทำยาทำยากับโรคโควิดนี่นะ
โอ้ยบ่เจ็บได้ซำยาซักโควิดน่ะ
เจ็บมันนะ ว่าขี้เข็บตัวใหญ่บ้า
ยามีแห้ง
อยู่บ่ได้กินบ่เป็นในห้องไห้เบิดมื้อแล้ว
บ่ ขี้เข็บเคยคบเอื้ออยู่จนไห้สองมื้อสามมื้อยังบ่เซา อีหลี
<laughs> ชัวร์แท้
เอ้ามันเจ็บตีนนี่บวมสามมื้อยังย่างบ่ได้เด้
เอาไปใจนะ
เอ้ามันเจ็บเนาะ ข้อยว่าข้อยสิบ่รอดพู้นแหละเจ
เด็กเก็บได้ไหมนี่เด้อ
็บเจ็บ อืมจักโมงมันสิออกอะเลขเวียดได้บ่แม่นเลขลาวเลขลาวออกคืน
ตอนตอนเที่ยง
ตอนเที่ยง
นี่ที่ฉันเรียกตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงนี่มีแต่เลขอัน กัมพูเชียนะ
เอามาเนี่ยแวนนะ
โอ้ยอย่าจักเอาแล้วจักเอา
ตรงแวนบี้เนี่ย อยากบอกงามนี่
โอ้ยงามอยู่เพราะว่าหัวเจ้าก็บ่ได้ยอง
เอื้อยซื้ออันก้อยหูมาฝากเด้อ มักอยู่บ่
ก้อยหูกับมักถั่วเด้อเอ้ยมาให้ทางให้ให้น้องเตอตำอยู่
ถ้วยตามเริ่มถ้วยแก้มก้อยเนอะ
เอาเพิ่นตำบ่เบิดดอก น้องเตอเอ้ยจงให้เพิ่นกินกับก้อยเด้อบักถั่วเด้อ มักแตงแม่เจ้าก็ซื้ออยู่โอ้ยซาสิกินกับ
อืม มีไผมาหาได้เมื่อเช้านี้
ไม่ไผ่
ยังมีไผบ่
อืม ตอนแรกว่าข้อยว่าสิบ่ขึ้นมาเห็นแม่เพิ่นซักเสื้ออยู่ตะลุ่มตะล่างทางแม่เพิ่นว่าโอ้ยตื่นแต่เที่ยงคืน ตื่นมาหยังว่าตื่นมาก้านเขียดบ่
เอาเงินบ้านนี่ได้ได้ ได้ตื้อหนึ่ง
โอ้ยเอามาปั่นกันดูหั่น
อุ้ยมาได้ใช้ผู้ใดให้กระกระโดดแท้
ได้แก๊สหนึ่ง
ใช้มาปั่นกันดูคันหลายปานนั้นน่ะ
<laughs>
เอื้อยบ่ได้มีเงินแน่เงินแสนหนึ่งก็ว่าหรูหราแล้วเกิดเกิดเป็นคนนี่
เออ ตื้อหนึ่งก็ห้าสิบล้านนะบ่ เจ้า
บัว
เออกลัวบ่
บัวมาชงในบ้านเลยนะ
อื
บัวมา
เออ
ม
ชง
หึ
บัวมาชงก่อน
อ้าวข้างในเข้าบัดนี้ ผัว โอ้ยอยากเห็นผัวเด้เนาะคือเมื่อไวแท้ผัวเพิ่นสิมาอีกอยู่บ่มื้อนี้
มา
จักโมงเพิ่นสิมาน่ะ
มาผมจิกึม
อืมผัวคนจีนบ่
คนไทย
อืมโอ้คนไทย
ไปเกมจีนเกมจีน
โอ้ไทยที่ว่าตอนที่เอาเอ็มร้อยมาให้ตอนนั้นบ่
แม่
ที่ติ้งแดงอะเนาะ
แม่
อื
คนไทยเกมจีนคนไทยไปอยู่เมืองจีนที่บ่
ม
อืม
งามชาวบางเข้าใจแล้วมันยังตีวาง
งามบ่นี่
งาม
งานทำเอ้ยนี่พอใจ
เนี่ย
โอ้โห มีเงินให้แล้วบัดนี้เสียเงินไม่ได้ใช้ให้เนาะ
ยาบัวก่อน
เอ้ยหายแล้วเลยอ่ะ
บัวไทยหลายครับ
เออ
เขาสิเอาอยู่บ่หน้าแบบนี้
เอาแล้ว
เอาก็เอาไปทำความสะอาดนั่นแหละ
เอาไปเป็นแม่บ้านแน่หน้าแบบนี้
เอาไปได้เงินได้เอาอะเอาเคยถูบ้าน
เอา เจ้าว่าเอาให้หาผัวแล้ว
งานบ้านง่ายได้ถูได้ได้อะไรนอนอยู่
บ่น้องมะนาวว่าหาผัวให้เพิ่นหาก็มีแต่เขาสิเอาไปเป็นแม่บ้านแน่หน้าแบบนี้
โทรศัพท์ที่ได้ไม่ดีเลยนะ
มื้อนี้บ่
ไม่นี่เอาเสือกันกล้องมาให้
อืมดีใจนำเด้อฉันอ้าฉันสิทาย
สิเปลี่ยนชุดบ่
เปลี่ยนชุดกันกล้องมาให้ เอาเสือ
ใจนี่ยังใช้เช็ดตู้อีก
ตู้หน่อยน่ะ
ใจเชื่อมที่ตู้
สร้างผู้ใหญ่บ้านเมืองอีกใดบ่แต่เด็กยังว่าอย่ามันดังเลย
จังหน่อยเพิ่นสิดึกค้อนใส่หลังเฮือนเด้ค่ะเปิดดังเกินเวลานอนเด้อ
ถึงเวลาเพิ่นรับเพิ่นนอนจะบัดสิฟังแล้วเลือกอ้อยอ้อยอยู่สิแม่นแนวบ่
อย่าได้หูเขา
เอาหูเฮาบัดมันรบกวนเพิ่นเด้
กลัวอย่าได้หูข้างอัดหู
เออ
โอ้ยเนาะคือเว้าจังซั่นน้องมะนาวบัดนี้
อืมถือว่าเป็นพยาบาลได้บัดเนาะ
แม่นแม่เสือพนักงานนี่
พยาบาลอันสามะนาวสามะนาวน้อย
ถ้ากินข้าวก่อนเด้อกินข้าวแล้วจังกินยาจังนอนไหม
อืม
<coughs> จังใดเนาะเนาะคือว่ายาซองเข็มคือว่าตื่นมาแต่เที่ยงคืนบัดนี้
โอ้น้องมันจะฉีกว่ายาตัวนอนรับได้ให้กิน คือมือตายเนาะมันคืนหน่อยชื่อ
เพิ่นว่านั่นบ่ขี้คลิปพวกเพิ่นบ่เมื่อคืน
บ่นะ
ปันจักเนาะ
ครบแต่ยังหน่อยปุ๊
<laughs>
ตามเพลงมัน
เบิ่งแหน่แม่ก็จนปวดตนปวดโตนี่ นอนบ่หลับเมื่อคืนนี่เจ้าถือเพื่อนบ่ ฟังเด้อเอ้ยสิบอกนะโทรทัศน์นี่คันว่าเจ้าอยากให้ก็จะดึกหันดึกนี่ใส่ได้มันเพได้ผู้ใหญ่ใจดีบ่ซื้อให้อีกได้บัดนี้
ไปซื้อกับเพิ่นฮอดสิโทรมาให้เพิ่นแล้ว
อืมเพิ่นให้ได้เพิ่นเอาเงินคืนนี่มีบ่เงินคืนเพิ่นน่ะ
ไปซั่นบ่ว่าได้หั่น เอาเงินคืนมาเด้อว่าเฮ็ดจังไดบัดนี้มีบ่เงินคืนเพิ่น
โทรศัพท์ก็สิบ่ได้ได้คันให้เพิ่นก็หยุดได้บัดนี้ ขนาดเอาโทรทัศน์มาให้ก็อยากทับคันว่าเอาโทรศัพท์ให้เจ้าสิบ่ทับบ่
น่ามาช่วยหน่อยเลย
จักหน่อยก่อน
แต่งหน้าตั้งแต่เมื่อวานนี่บ่
ยังงามคือเก่า
คือลุกมาเบิ่งโทรทัศน์
สีทนได้นี่เนาะ
บีเดี๋ยวเยอะบีเดี๋ยวเยอะ
เปิดไฟบ่ บ่แสงโทรทัศน์นี่
บ่ได้เปิดก็เบิ่งโทรทัศน์
เออเบิ่ง
จะใช้ดอกเขียววะไม่ใช่ให้
พอใส่อยู่ มีบ่เงินน่ะ
นี่
เท่าไรน่ะ ตื้อหนึ่ง อ่าโอ้ยอย่าไปเงินหลายเนาะเศรษฐีมะนาวได้บัดนี้
เอากระเราเด้อเอาเทียง
อืมเกาเหลาบ่
กระเรา
เจ้าสิบ่รับบ่เพราะว่ามื้อนี้เด้อเจ้าตื่นแต่เช้าเจ้าสิบ่รับบ่มื้อนี้
รับ
อ่าเอามาแล้วไผสิกิน
เอาได้ยิน
ตอนแลงฟังก่อนฟังเบิ่งตอนแลง
รับก็นอนดินนอนฟังเพลงอีกแล้ว
อืมเพราะว่าเห็นเจ้าตื่นมาแต่เที่ยงคืนน่ะ
ยังบ่ได้ง่วงบ่ตอนนี้
เลิกไปนอนเนี่ย
อืมแต่ว่าก่อนสินอนก็กินยากินข้าวก่อนเด้อ
อืม น้องเตยยังเฮ็ดกับข้าวอยู่เนาะ
น้องเตยยังตำบักถั่วอยู่
พอดีได้จะกินข้าวแล้วก็กินยาแล้วก็นอน
นอนฝันเอาเลขเด้อตอนแรกเอ้ยสิมาถามใหม่ เลขเวียดเมื่อวานนี้เลขลาวออกแล้ว อย่าให้แม่เด้อบัดนี้เด้อแพงกันเด้อ
บ่เพลง
เอ้า
คือเห็นในช่องของชาวบุญตาชกมวยเห็นบ่
มีให้บ้านพี่
หึ
มีให้บ้านพี่
ไผเว้า
ลูกของหมอ
เออ
มาพระดวง
บ่เมื่อวานนี้เจ้าเฮ็ดหยังคือว่าใจร้อนแท้เมื่อวานอยากได้หยังอะน่ะ
ญาติเงินแม่แม่เอาไปเช็คค่าขนมห้านในขวัญน่ะมาเงินกูเงินกูผลก้อนกูเสียเมียมึงสิเจ๋งว่ะโดดใช่
อืม
อืม
แม่บัดนี้
อืม
ป่านนั้นว่าเงินเป็นตื้อยังยากนำแม่เนาะ หาหยังบัดนี้
สองคน
อืมเพิ่นได้
โอ้ยเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็ขึ้นมา
อ่า
คันว่าได้ยินเสียงอยู่ตะลุ่มตะล่างแม่นเพิ่นมาหาเจ้านั่นแหละจักหน่อยเพิ่นขึ้นมาหาเอง เมื่อวานนี้ตอนเพิ่นญาดเงินน่ะคนมาหลายบ่แม่
มีแต่ชาวบุตาชาวคนสามคนเขา กับชาวแก้ว
เออ เออ
เบิ่งแม่ชาวเมียนบอกว่าว่าเพิ่นน่ะเงินกูเงินกูเพิ่นน่ะมาเข่งค่าขนมเขาชบนึงวาดนี่เล่นไปห้านเขา
คือน้องมะนาวนี่ตอนเพิ่นไปหาหมอแต่ก่อนนี่ฉีดยาเทื่อเดียวบ่เข็มเดียว
เดียวเข็มทีเดียวไปว่านี่โชว์
เมื่อวานนี่ฉีดสองอืม แต่ก็ฟังเบิ่งอาการเพิ่นเรื่อยๆเนาะ
โชว์นี่โชว์มันกับเลนนี่ออกใจก็มันตัวไปห้องน้ำแล้วไปห้องน้ำมันไปเลยหัวตู้ชิด
คือตอนเพิ่นฉีดยานี่เพิ่นทันได้หนีบ่หรือว่าหนีหนีแล้วจั่งจับมาฉีด
จักมือถามตู้ชิดครับ
อ๋อ
เรายังบอกอยู่ มาเพิ่นเข้าห้องน้ำแล้วก็ห้องน้ำกับไปพาเพิ่นเข้าห้องน้ำแล้วตัวปิดดังแย่เราอ่ะ ปิดดังแค่แบบพวกกันอยู่พวกว่าหวานน้ำกันเขาเคยไปหมอจิตเวชนั่น
อืม อืม
พี่น้องจะบ่เล่นน่ะใช่เหรอวะ
อ
เบิ่งน้ำห้อืงน้ำบ่เห็นว่ะ
ม หนีเข็มบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเมื่อวานนี่
ไปเลยว่ะเออ
เนาะน้องมะนาว
แต่ก็คือว่าเนาะเอฟ
น้องมะนาวเอ้ย เจ้าอะไรนี่ตู้ชิดเจ้าญาติเพิ่นอันฉีดยาบ่เมื่อวานนี่ โอ้ยบ่เจ็บดอกฉับบ่ช้ำฮอนบ่แดงกัดซะ อือแต่สีขาวแท้นะ
ที่ว่าว่าไว้เอาเมียนเฮือนเพิ่นมีที่หน้าบัด บัดเฮาบ่จากมาดูแลห้องน้ำเพิ่นมาสิแก้ดินมามื้อนี้แล้วว่ะ ตอนเก้าโมงมาแก้ดินมาแก้เฮ็ดมาบ่แก้ดินโท
อ๋อ อ๋อห้องน้ำน่ะบล็อกแบ็กก็สิมามื้อนี้
เฮาก็สิติดตามอยู่พี่แล้วว่ะ
อืม
ครับยากแน่นอนมีผู้เฒ่าแน่มาขึ้นเฮือนเมเทน่าก็ให้มารุนมีดอกขึ้นทั้งนั้นลงทั้งนี้แล้วว่ะ
<laughs> เพื่อนหลายชั้นเนาะ
เฮือนหลายชั้นว่าจักสิไปทางใดแล้วว่ะ
เออเพิ่น เพิ่นสิเอาอัน อันเครื่องมาเฮ็ดห้องน้ำมื้อนี้
เก้าโมงเด้อ
เอาบ่เลขเอาบอก
อ๋อ
ฝากมาเขาตู้ดิน
เนาะได้ยินเพิ่นเว้ามื้อน่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีฝากมาชงยังว่า
นอนแล้วนะพี่น้องเพิ่นหลับแล้ว
สี่ล้านมาแล้วว่ะ
อืม
เป็นเงินกีบ
คันว่ามาบัดนี้นี่คือทางห้องน้ำนี่สิได้ลงมือเลยบ่หรือว่ายังต้องรออีกแม่
ชื่อมอบ ยังบ่ฮู้ เขาว่าแกมามื้อนี้แล้วว่ะ
คือว่า เสาก็มาแล้วท่อ
ยังโทกับมกกับเม็กกับปูนปีนเนี่ยเนาะไม้มิ้ว
ท่อ อืม ก็บ่หลายดอกเนาะ
กระสอบกระชีเนี่ย
ลางเทื่อเพิ่นได้ห้องน้ำห้องในเพิ่นบ่อยากไปก็มีเนาะ เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็ว่าน้องมะนาวอยากได้เรือนใหม่บ่ลองบางเทื่อเพิ่นได้เรือนใหม่เพิ่นก็อาจสิดีสิเซาคือหมู่บ่จักนำเพิ่นเนาะ
โยบ่ตอบบ่ได้
หลายคนก็หลายคอมเมนต์บางคอมเมนต์เพิ่นก็ว่า
น้อยตุนข่าว
อยากให้ปัวทั้งหมอไสยศาสตร์เบิ่งเนาะเพราะว่าหมอนี่เราก็ก็ยังแล่นอยู่เนาะ
ตุนคักบ่
แต่ก็แล้วแต่สิคิดเนาะเราก็บ่จักเนาะแม่ว่าเป็นหยังกันแน่นี่ก็ยังงงอยู่กับอาการของน้องมะนาวนี่ก็มีแต่ฟังเบิ่งกินยาอย่างต่อเนื่องก็ตอนนี้ก็ยังบ่ฟ้าว
นะเป็นแต่คักแท้
โดดเฮือนบ่อยากเจ็บบ่วะเจ็บฉันกี่ว่ารถยนต์เพิ่นเจ็บ
โอ้ยเนาะ
สมออยู่แล้วเพิ่นน่ะ
ขนาดเอื้อยยังบ่เคยโดดยนต์จักเทื่อบันไดสองขั้นหรือขั้นหนึ่งเอื้อยยังบ่กล้าโดดเลยนาง
เพิ่นเคยเป็นทหารเก่าบ่โดดยุ่น
แม่
เออ
ผู้กอง
นะ
แข้งหักกับผู้บ่าวบ่ได้เอาได้แข้งหักน่ะสาวแข้งหักน่ะ
โต กอง พอจังว่าโตแต่ซ่านดอกอันนี้เพิ่นเป็นทหาร
เป็นเปี้ยโอ้ยผู้บ่าวเมืองไทยบ่เอาหนีจ้อย
อย่าไปเฮ็ดเด้อบัดนี้เด้อ
อ่าแม่ก็ง่วงนอนแล้วตื่นมาเฝ้าเจ้าแต่เที่ยงคืน
นอนนอนรับเดียวแป๊บเดียวเนาะ
พู้นแหล้วมีแต่น้องเพิ่นกินยาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแบบเราก็เบิ่งสายตาเพิ่นเนาะแม่คันว่าสายตาเพิ่นยังแบบอ่อนโยนคือตอนแต่ก่อนก็เราจั่งค่อยแก้โซ่เพิ่นเพราะว่า
เบิ่งกินยาซะก่อนน่ะต้องชิดกินยาแล้วจึงอาทิตย์หนึงอีกอาทิตย์หนึงจึงลามโชว์อีกแล้วว่ะออกอาการอีกแล้วจึงนั่นน่ะว่ะนี่ออกกำลังกายมาเดี๋ยวนี้ออกกำลังกายนี่เมื่อยแม่เมื่อยน้องแล้วล่ะว่ะ
เพราะว่าคันเราสิปล่อยเบิ่งนี่คือสิไปเบิดมื้อคันปล่อยเบิ่งจากสายตานี่
ไปบ่มาถามเบิ่ง เพิ่นไปจักมาให้เนาะ
แม่น
ตาเขาเบิ่งคักคือกันว่าน่ะตาคักแท้
อืม
เขาว่าสีมาถ่ายคลิปเลยอาเจ้าตุ้ยได้บัดเนาะเพิ่นน่ะไผอาข้อยนะในนวลแม่นาในตุ้ยได้นะบำรุงเพิ่นน่ะ
ไปกินนมลุง
กินบำรุงแล้วตุ้ยได้ในนวลน่ะเพิ่นน่ะ
เออ
<laughs> นวลแม่นานะ
เอ อ
เพิ่นเห็นใช่บ่
บ่เห็นนะมันบอกมันเคยนั่นเนาะ
โอ้เพิ่น
เออๆๆ
เดี๋ยวเพิ่นเห็น
ใส่ตู้แล้วจักหน่อยเพิ่นสิตัดไฟเพิ่นดักได้เนาะอืม
เพลงเสาแท้อกหักบ่นี่เนอะอกหักแล้วน้องมะนาวนี่เพลงเสาแท้กูอ่าเขาทิ้งเขาไปแล้วแล้ววะเออ
อกหักบ่นี่ อย่าให้ได้เฮ้
อืมจะให้ไปนำเพลงเด้อไปบ่เห็นบ่คักเฮ้ยเห็นเบิ่งข้างๆ
แต่ว่าตอนที่ท่านได้ไปไทยนี่ คือแบบบ่ได้แบบสายตาคือบ่ได้วอกแวกเนาะแม่
บ่เคยไปก่อนแล้ว
พอกลับมาแฮ่งกว่าเก่าบัดนี้
รถมานี่เด็กว่าตายว่าตาย
บ่ตอนที่เพิ่นสิไปคือว่าเว้าอ่อนเว้าหวานอยู่หั้นนะเนาะตอนที่เรามาถามเนาะสว่าง
ระวังทำว่าไปก็สิฮอดเมบ่สิฮอดบ่ได้สิฮอดปานใดเพิ่นน่ะมาก็จะว่าเราตายก่อนจักเพิ่น
มีแต่เว้าแนวนี้เนาะน้องมะนาวนี่
มา มายันเราตายก่อนเพิ่นน่ะ
ตายได้คันไปเฮิงเนาะคันไปมาไวก็บ่ตายเด้
มาเบียดผมมาเนี่ย
เปียบ่งามข่อย
เปียนะ
สว่างเปียงาม
เปียแล้วนะ
โอ้ย ข่อยไก่แล้วนี่มัดไว้อยู่นี่
<laughs> เบิ่งแหน่ผมเรานี่
สาวทองยังสิมาอยู่สาวทองมา
แม่นเสี่ยวทองตัวยังสิมาอยู่
พวกนี้พวกเอื้อยนี่ มีแต่มัดจุกเอาบ่เคยเปียจักเทื่อเปียบ่งาม
มาเปียไหม
เอื้อยเอื้อยบ่มักเปีย
เปียก็บ่งามนี่หน้าเราเฒ่าแล้ว
อืม
เปียก็โอ้ย
เออ
มีหนุ่มจำข้าวอีกน่ะ
เออ
บ่ได้น้อยแต่โตแล้วเว้ย
เออ
<laughs> แต่อายุเราบ่น้อยนะ <laughs>
น้อยแต่กระตูได้บ่
น้อยน้อยพี่ขี้หนูเลยเคยเห็นบ่
เออน้อยเขียดจะนา
อยากกินข้าวแล้วบ่เบิ่งไปเบิ่งน้องเตอกันเด้อเพิ่นแล้วแล้วบ่
มาที่พากินได้
เออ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 
แม่เพิ่นไปตลาดบ่มื้อเช้านี้
อืมเอาหมักสาลีพี่น้องเพิ่นเอาหมักสาลีให้เพิ่นเนาะถุงสิบบ่แม่นี่สาลีพันบ่เนาะให้น้องเพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อนพุ่นแหละเนาะจังกินหมักสาลีเนาะ
ยาเป็นบ้ากับป้ามึงแล้วอ่ะอยากให้อีบอกอียา
ตำแล้วแล้วบ่น้องเตอบักถั่วนะเออได้กินกับก้อยนางหั่นเด้อแบ่งให้เอื้อยเพิ่นนำเพราะว่าแช่น้ำไว้เนาะอย่ามันเหี่ยวเนาะเพราะว่าบ่มีตู้เย็นเผื่อกลางเว้นอย่ามันเหี่ยวทางน้องมะนาวเพิ่นก็เปิดเพลงพี่น้องเปิดเพลงฟังเนาะโอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะทางสาวบุญหลายจะขอจบคลิปลงไปก่อนเด้อถ้าว่าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เบิดสุผู้ทุกคนไว้พบกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
ไปจะบ่โน่เหรอครับมันให้เรื่อยๆลืมให้ว่านี่โทรถามเราเลยจะหาเราลืมรถดิ
โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางสาวบุญหลายขอจบคลิปลงไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี